สามราศีมีเกณฑ์รวยกระทันหัน จะสมหวังในเรื่องโชคลาภแรงบุญหนุนนำทำให้ดวงดี โดยเฉพาะเรื่องการเงินได้แก่ ราศีตุลผู้ที่เกิดวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลเป็นราศีที่ชีวิตวุ่นวายในช่วงที่ผ่านมา บางทีมีปัญหาจุกจิกเข้ามากวนใจบ้าง แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้น เพราะอุปสรรคหายไป โชคลาภและโอกาสทางด้านการเงินกลับมาแทนที่ ชาวราศีตุลมีเกณฑ์รับทรัพย์อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไร ก็มีโอกาสได้เงินได้ทองมากในช่วงนี้ ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดวงชาวราศีพิจิก เขาเรียกว่า มีเกณฑ์เงินทับตัว โอกาสทางด้านการเงินจะเข้ามาในชีวิต มีโชค มีลาภเข้ามา แต่ส่วนใหญ่จะเป็นลาภจากน้ำพักน้ำแรง แต่อาจจะติดอยู่นิดหนึ่งตรงที่ชีวิตของคุณ ต่อจากนี้จะวุ่นวาย อาจจะทำให้เหนื่อยบ้าง แต่รับรองว่าพอเห็นเงินในบัญชีแล้ว จะหายเหนื่อยอย่างแน่นอน ราศีมีน ผู้ที่เกิดวันที่ 14 มีนาคม ถึง 12 เมษายน ดวงการเงินของชาวราศีมีน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม หากหวังเรื่องเงินก็มีโอกาสสมหวัง โดยเฉพาะชาวราศีมีนที่ทำงานออนไลน์ งานต่างประเทศ หรือการเดินทาง จะมีโอกาสได้เงินก้อน แถมดวงยังมีโอกาสได้โชคได้ลาภจากการลงทุนในช่วงนี้อีกด้วย